ต่อไปรายการที่ห้านะครับ เช็คของลูกค้านะครับ ที่กิจการเคยนำฝากแล้วผลปรากฏว่าธนาคารแจ้งมาว่าเช็คนั้นไม่มีเงิน ก็หมายความว่ากิจการก็ควรจะต้องลดยอดเงินฝากนะครับคำว่าลดยอดเงินฝากก็คือการเครดิตเงินฝากนั่นเอง เงินฝากเป็นสินทรัพย์ เมื่อต้องการลดยอดก็ต้องอยู่ทางด้านเครดิตนะครับ ดังนั้นในรายการที่ห้าจึงเครดิตธนาคาร ด้วยยอดเงินนะครับ ก็คือ สามหมื่นห้าพัน ตอนที่เราเนี่ยได้รับการแจ้งจากธนาคารเนี่ยธนาคารก็จะส่งเช็คคืนมาให้กับเรา ดังนั้นเมื่อเราได้รับเช็คกลับคืนมาเนี่ยเช็คที่เราได้รับเนี่ยถือว่ามันเป็นเงินสดในกรณีที่มันสามารถขึ้นเงินได้ทันที แต่ตอนนี้เนี่ย เราทราบแล้วว่าเช็คนั้นไม่สามารถได้เงินแล้ว เมื่อมันไม่สามารถได้เงินจากเช็คแล้วเนี่ยเราจะบันทึกเป็นเงินสดไม่ได้ เพราะคำว่าเงินสดหมายถึง เอกสารที่สามารถขึ้นเงินได้ทันที ดังนั้นเมื่อเราไม่สามารถบันทึกมันได้ด้วยคำว่าเงินสด แล้วเราจะบันทึกมันว่าอะไรดี เราก็จะต้องเข้าใจถึงธรรมชาตินะครับว่าคนที่เขียนเช็คมาให้กับเรา และผลปรากฏว่าเช็คใบนั้นมันไม่สามารถขึ้นเงินได้เนี่ยเราก็ต้องย้อนกลับไปหาคนคนนั้นอีกครั้งหนึ่งให้เขาเนี่ยจ่ายเงินให้กับเรา ดังนั้นการที่เราย้อนกลับไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งก็หมายความว่าเราจะไปเก็บเงินจากเขา การที่เรามีสิทธิ์ไปเก็บเงินจากใครคนใดคนหนึ่งนั้น คนดังกล่าวนั้น ในมุมมองของเราเขาเป็นลูกหนี้ของเรา ดังนั้นก็หมายความว่าเวลาเช็คคืนมาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะต้องตั้งคนที่เคยเขียนเช็คให้กับเราในอดีตนั้น กลับมาเป็นลูกหนี้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่ากลับมาเป็นลูกหนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือ กิจการก็จะต้องมีลูกหนี้เพิ่มขึ้น ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์นะครับ เวลาเพิ่มขึ้นก็ต้องอยู่ทางด้านเดบิต ผมจึงเดบิตด้วยลูกหนี้ หรือเราอาจจะกล่าวได้ว่าทุกครั้งที่เช็คคืนเมื่อไหร่ หรือเช็คเด้งเมื่อไหร่เนี่ย เงินฝากธนาคารที่กิจการควรจะต้องบันทึกเนี่ยลดลงนะครับ และมีลูกหนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามีหน้าที่จะต้องไปทวงเงินจากคนที่เขียนเช็คเด้งมาให้กับเรานะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่หก ธนาคาร หักบัญชีเงินฝากของกิจการสำหรับค่าธรรมเนียม นะครับ ความหมายนี้ก็คือว่า กิจการเนี่ยเสียค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับ เมื่อกิจการเสียค่าธรรมเนียม ธนาคารเขาย่อมหักเงินจากกิจการลง การที่ธนาคารหักเงินจากกิจการลง ก็แปลว่าเงินฝากของกิจการย่อมลดลง เมื่อเงินฝากลดลง เงินฝากเป็นสินทรัพย์นะครับ เมื่อลดลงจะต้องอยู่ทางด้านเครดิต จึงเครดิตธนาคาร และค่าธรรมเนียมนะครับ ถือเป็นค่าใช้จ่าย เมื่อเป็นค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายต้องลงด้านเดบิต จึงเดบิตด้วยค่าธรรมเนียม ด้วยยอดเงินนะครับ สี่สิบห้า จุดห้าศูนย์ บาท นี่นะครับ รายการที่หก ต่อไปนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ กิจการเขียนเช็คและลงบัญชีผิดนั่นเอง มีการจ่ายเช็คนะครับ เพื่อชำระหนี้ก็คือในรายการนี้คือการจ่ายเช็คชำระหนี้นะครับ จ่ายเช็คชำระหนี้เนี่ยเขียนเช็คไป สองหมื่นสามพัน แต่ลงบันทึกบัญชีไป สองพันสามร้อย นะครับ ลงบัญชีผิดนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็มาดูเท้าความก่อนว่าที่ผิดเป็นอย่างไรและที่ถูกเป็นอย่างไรนะครับ เราดูที่ผิดกันก่อน ที่ผิดตอนกิจการจ่ายเช็คเนี่ยนะครับ กิจการก็จะต้องเดบิตด้วยเจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้ลดลงนะครับ เพราะตอนที่จ่ายเช็คไปนะครับ และเครดิตด้วยธนาคารนะครับ ตอนที่จ่ายเช็คเนี่ยบันทึกผิดนะครับ เป็นเงิน สองพันสามร้อย และต้องเปรียบเทียบกับที่ถูกนะครับ ที่ถูกเนี่ยคือ สองหมื่นสามพัน เราก็บอกว่าเราต้องเปรียบเทียบผลต่างก็คือการนำ สองหมื่นสามพัน ลบ สองพันสามร้อย ผลต่างคือ สองหมื่นเจ็ดร้อย ตัวนี้แหละครับที่ต้องปรับปรุง คราวนี้เราก็มาดูจุดที่ผิด มันผิดชื่อบัญชีใดตัวเลขใดก็ต้องเปลี่ยนที่ชื่อบัญชีนั้นตัวเลขนั้นนะครับ เช่น เราบอกว่า เราลงบันทึกว่าธนาคาร สองพันสามร้อย เนี่ยลดลง ธนาคารเครดิตนี่คือธนาคารลดลงนะครับ แต่จริงๆแล้วที่ถูกเป็นอย่างไร เราดูที่ถูกนะครับ ที่ถูกเนี่ยควรจะต้องเดบิตด้วยเจ้าหนี้ สองหมื่นสามพัน และเครดิตด้วยธนาคาร สองหมื่นสามพัน เราดูความสัมพันธ์ของแต่ละชื่อนะครับ บัญชีเงินฝากธนาคารเนี่ยเราเครดิต สองพันสามร้อย แต่ความเป็นจริงควรจะต้องเครดิต สองหมื่นสามพัน ก็แปลว่าควรจะต้องปรับเพิ่มเครดิตเนี่ยอีกใช่ไหม เพราะว่าเราบันทึกแค่เพียง สองพันสามร้อย แต่จริงๆมันคือ สองหมื่นสามพัน ผลต่างคือ สองหมื่นเจ็ดพัน เราควรจะต้องปรับปรุงลดยอดเงินฝากธนาคารลงอีก การลดยอดเงินฝากธนาคารลงอีกก็คือการเครดิตธนาคาร เสมือนกับว่าจะต้องเบิ้ลผลต่างเนี่ยลงไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเท่ากับยอดที่เป็นจริงก็คือ สองหมื่นสามพัน เคยลงไว้แค่ สองพันสามร้อย ถ้าเกิดเพิ่มอีก สองหมื่นเจ็ดร้อย เนี่ยมันจะเครดิตธนาคาร สองหมื่นสามพัน ตามตัวเลขที่ถูกนะครับ ดังนั้นเราก็เลยเครดิตเงินฝากธนาคาร สองหมื่นเจ็ดร้อย ก็คือผลต่าง และเดบิตอะไร เราก็รู้ว่าอีกตัวหนึ่งที่ผิดก็คือเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ที่ผิดเนี่ยเราเคยเดบิตเจ้าหนี้ สองพันสามร้อย แต่จริงๆมันควรจะต้องเดบิตเจ้าหนี้ สองหมื่นสามพัน ก็แปลว่าเราบันทึกลดยอดน้อยไป ดังนั้นเราก็ต้องบันทึกลดยอดอีกนะครับ การลดยอดเจ้าหนี้ก็คือการเดบิตนะครับ เบิ้ลลงไปอีก สองหมื่นเจ็ดพัน จึงเดบิตด้วยเจ้าหนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน นี่นะครับก็คือ บัญชีที่เราจะต้องแก้ไขด้วยหมึกสีน้ำเงินนั่นเองนะครับเราดูรายการที่ผิดชื่ออะไรจะเห็นว่าผิดด้วยชื่อเจ้าหนี้นะครับผิดด้วยชื่อธนาคารแล้วก็แก้ไขด้วยชื่อเจ้าหนี้แล้วก็แก้ไขด้วยชื่อธนาคารส่วนตัวเลขนั้นก็เอาผลต่างระหว่างที่ผิดกับที่ถูกนั้นมาลบกันก็เป็นผลต่างนะครับ นี่คือรายการที่เราปรับปรุงทั้งสิ้นนะครับสี่รายการ ผมมีข้อสังเกตให้ดูนิดหนึ่งนะครับ ข้อสังเกตของผมก็คือ ผมจะเขียนการปรับปรุงรายการในสมุดรายวันให้ดูนะครับ สรุปเลยนะครับที่เราเคยปรับปรุง เราเคยเดบิตด้วย ธนาคาร หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เครดิตด้วยตั๋วเงินรับ หนึ่งหมื่น เครดิตด้วยดอกเบี้ยรับ สองร้อย นี่คือรายการ ที่สามนะครับที่เราปรับปรุง รายการที่ห้า เราเคยเดบิตด้วยลูกหนี้ เครดิตธนาคาร ด้วยยอด สามหมื่นห้าพัน รายการที่หก เราเดบิตด้วยค่าธรรมเนียม และเครดิตธนาคาร ด้วยยอด สี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ และรายการที่เจ็ด เราเดบิตด้วยเจ้าหนี้ และเครดิตด้วยธนาคาร ด้วยยอด สองหมื่นเจ็ดร้อย นี่คือรายการปรับปรุงนะครับที่กิจการเนี่ย ควรจะต้องทำการบันทึกลงในสมุดรายวัน เนื่องจากกิจการนั้นลงบันทึกผิดและลงบันทึกไม่สมบูรณ์ สี่รายการนี้นะครับ เราจะเห็นว่าทั้งสี่รายการนี้มีผลกระทบกับชื่อบัญชีหนึ่งทุกรายการเลยนะครับ ก็คือบัญชีธนาคารนั่นเอง รายการที่สามก็กระทบธนาคาร รายการที่ห้า กระทบธนาคาร รายการที่หกกระทบธนาคาร รายการที่เจ็ดก็กระทบธนาคารนะครับ เราเห็นว่าทุกรายการที่เราปรับปรุงนั้นกระทบธนาคารหมด และมีข้อสังเกตอีกนิดหนึ่งนะครับว่า กรณีที่ธนาคารอยู่ทางด้านเดบิตเนี่ยนะครับ หมายถึง เป็นการบวกนั่นเอง ถ้าเราดูในงบพิสูจน์ยอดเงินฝากธนาคารนะครับ ตามวิธีที่ถูกต้องนั้น เราจะเห็นว่าใช้คำว่าบวกเงินฝากธนาคาร นะครับ เพราะว่าคำว่าบวกก็หมายถึงการเพิ่มยอดเงิน ธนาคารเป็นสินทรัพย์เวลาเพิ่มจะต้องอยู่ทางด้านเดบิต ส่วนเครดิตธนาคารเนี่ยนะครับ มันก็คือการหัก การหักก็คือการลดยอดเงินฝากธนาคาร เงินฝากเป็นสินทรัพย์เมื่อลดลงหรือหักก็ต้องลงทางด้านเครดิต มันจะต้องสัมพันธ์กันพอดีนะครับ บวกก็คือการเดบิตเงินฝาก หักก็คือการเครดิตธนาคาร แล้วถ้าเกิดตอนที่เราจะทำการปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไปนั้น เราเนี่ยไม่เข้าใจว่าจะลงอย่างไร ตัวที่เราได้แน่ๆสำหรับหนึ่งชื่อบัญชีก็คือเงินฝากธนาคาร นะครับ ถ้ามันบอกว่าบวกเราก็ต้องเดบิตธนาคาร ถ้ามันบอกว่าหักเราก็เครดิตธนาคาร ส่วนอีกชื่อหนึ่งเราก็เดาเอาเองแล้วกันนะครับ ว่ามันไปสัมพันธ์กับอะไรบ้าง นี่คือการอธิบายกรณีที่อาศัยการเดานะครับ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจแล้ว สิ่งต่างๆที่ผมเขียนด้วยปากกาแดงก็อาจจะไม่มีความจำเป็น เพราะว่าเมื่อเราเข้าใจหลักการแล้ว เราก็สามารถลงได้อย่างแน่นอนนะครับ